ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาเจอกันกับช่องอิสานเดนมาร์กอีกเช่นเคยนะคะ ว้าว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 ตอนนี้ก็อากาศดีเวอร์นะคะ พี่น้องออกมาปั่นจักรยานกันทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้ฟายาปั่นจักรยานคล่องแล้วนะคะ
Sommerfugl.
Sommerfugl ป้าลูกป้า
Nu er den slut.
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณค่ะ <laughs> แม่ยังไม่ได้บอกเลยนะ เอาต้องบอกว่าสวัสดีค่ะสิลูกน้องจ๋าเอาเปิดช่องหน่อยสวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ
พี่น้องจ๋า
พี่น้องจ๋า
ฟายาจะไปปั่นอะไรปั่นจักร
อย่าลืม
อย่าลืม <laughs> แล้วอะไรอีกลูก กดอะไรนะ
กดตาตาติ้ง
โอเค โอเค
กดไลค์
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเค <laughs> อ๋อเนี่ยถ้าเป็นคอเป็นอานจักรยานเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยแฮนด์จักรยานแฮนด์จักรยาน บางทีมันก็เอ็นไปข้างหลังแม่ต้องปรับ อันนี้เราก็ขันน็อตแน่นแล้วนะคะ พี่น้องเพียงแต่ว่าจักรยานมันจะเอ็นต้องเชื่อม จริงๆแล้วต้องเชื่อมเลยล่ะ อันเนี้ย มันจะได้ไม่เอ็นฝาเขาจะเชื่อมเป็นไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอ็นชิไปให้ ไป ไปเลยลูก เอารอกันด้วย
Starter om 3.
ไปย่าไปก่อน อันย่าไปก่อนเดี๋ยวมันจะ
Om 1.
เพียนย่าไปก่อน
Og nu.
หนูโอ้เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยค่ะ ไฟปั่นไปเลยลูก ไฟไม่ต้องหยุดปั่นไปเลยซุกแล้วซุกแล้วไฟอะไฟอะเขายังไม่ป้ากะไฟอะเขายังไม่กล้าปั่นไกลๆนะคะ พี่น้อง ต้องคอยเบรกแล้วก็คอยหยุดป้าป้าแม่ไปด้วยค่ะ
อยู่ไปอยู่
ไปเลยนะ มาเลยนะ ค่ะ ไปเลยค่ะลูกไปเลยแอนย่าฟายามาแล้วนะแอนย่าแอนย่าไปแอนย่าอ๋อโอเค <laughs> ฟายาเขาเบรกไปไปไปอุ้ยอุ้ยจะซ้อนกันเด้อเอา <coughs> ให้ฟ้า ฟ้าไปเลยว่าดู เนาะ อ๋อ เนาะโอเค
Nej, jeg skal lige.
เนี่ยลองน้องด้วยลูก
Vi starter her.
ค่ะ
Jeg skal lige med. 1, 2, 1, 2.
Du må godt være foran derhen, fordi jeg er hurtigere end dig. Du må godt være derhen og starte. Ja, der. 1, 2, 3, nu!
เอาใหม่
Hvad prøver du at lave?
ไม่เป็นไรไฟลุกขึ้นใหม่
โอ้ย
อันยาสวัสดีค่ะพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาว่าวันนี้ไม่ได้บอกเลยเนี่ย ฟายาแม่ก็ไม่ได้บอกแอนยาแม่ก็ไม่ได้บอก พูดเองเลยเก่งมากไปเนี่ยไปปันไป แอนยาเดี๋ยวเราไปเก็บ
Det er hårdt.
ยา
Mor, jeg gør det på 7.
ยา ค่ะเดี๋ยวระหว่างที่เด็กๆปั่นจักรยานนะคะเดี๋ยวมนจะแวะดูต้นสตรอเบอรี่ ที่ปลูกไว้เมื่อ ต้นเดือนหรือว่า สักหน่อยนะคะพี่น้องว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ตอนนี้ก็ ฝาเขาก็จะทำรั้วไว้นะคะพี่น้องเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็กั้นทั้งกวางแล้วก็ กั้นทั้ง กระต่ายป่าหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแกไปซื้อ ตาข่ายแบบนี้มานะคะแกบอกว่า ทำไมมันสั้นจังเลยเหมือนแกจะซื้อผิดรุ่นมานะคะพี่น้องมันสั้นมากเลย นี่แต่ก็ พอกันได้ค่ะตอนนี้ก็นี่แหละค่ะตาข่ายล้อมต้นสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้องหน่อไม้ฝรั่งของเรานะคะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะพี่น้อง นี่เข้าสู่ปีที่6ที่7แล้วนะคะที่ปลูกไว้นะคะก็ช่วงหน้า เดือนเมษาพฤษภามิถุนาก็จะได้เก็บหน่อไม้ฝรั่งสดๆจากสวนกันทุกปีนะคะพี่น้อง มีไม่เยอะนะคะฝาก็จะปลูกไว้ประปรายนะคะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ พอมีไว้ทำกับข้าวนะคะพี่น้องกับข้าวนะคะ 2-3 วันเก็บทีนะคะหรือไม่ก็เอาไปแจกเพื่อนๆด้วยนะคะ เอาไปฝากนะคะ เอาไปฝาก นี่เห็นว่าพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง
โอ้
โอ้ พี่น้องจ๋า นี่ ดินมันค่อนข้างที่จะแห้งนะคะแต่ก็ นี่แหละค่ะยังขึ้นมาได้นะคะ พี่น้องจ๋ามนคาดว่าน่าจะเก็บแล้วล่ะค่ะวันนี้ค่ะ วันนี้คงได้เก็บหน่อไม้ฝรั่งนะคะ โอ้ขึ้นมาซากลากเลย ค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นราบาบ้านะคะพี่น้อง ปีที่แล้วมนก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับต้นราบาบ้านะคะ ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาที่เรารู้จักกันมันแปลว่าอะไรนะที่นี่เขาจะเรียกว่าราบาบ้านะคะ ก็ ที่บ้านมนก็จะประกาศขายตามออนไลน์ทางเฟซบุ๊กทุกปีนะคะก็ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าฝรั่งนะคะ มาซื้อสดๆจากสวนนะคะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะนำไปทำเป็นขนมหวานนะคะ ไปทำเป็นเค้กนะคะ ชาวเดนมาร์กจะนิยมราบาบ้ามากมากเลยนะคะพี่น้อง ก็คาดว่าอีกไม่นานนะคะให้มันยาวกว่านี้สักนิดหนึ่งมนคิดว่ามันก็จะน่า ได้ขายแล้วค่ะพี่น้องนะโอ้ ยิ่งถ้าเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ จะชอบมากนะคะขอให้มันมีสีแดงๆนะคะ โอ้
Prøve.
ไหนอะสมปะ
Sur.
สัวสม มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวอันเนี้ยเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวเหรอ ค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บต้น ก้านลาบาบ้านี้นะคะไปทำเป็นของหวานนะคะพี่น้องเราจะนำไป คล้ายๆนำไปต้มใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็มีน้ำตาลวานิลานะคะทำเป็นง่ายๆนะคะ
Sur.
จะนำไปกินกับแพนเค้กนะคะ โอเค เดี๋ยวไปช่วยฝาเก็บกันเลยค่ะโอ้ย
Oh. Jeg spiser det der bjerg.
ฝาบอกว่าเอาก้านเล็กๆใช่ไหมฝาเป็นเล็กๆเลย
Ja, den der.
ก้านเล็กๆก็เหมาะสำหรับจะนำไปทำราบาบ้าคอมพอตนะคะ ส่วนถ้าเป็นก้านใหญ่ก็นำไปต้มเป็น
Den her skal være jeg bide i.
ไปต้มเป็นราบาบ้าโกลอันย่าบังกล้อง ออกไป เอา เมีย
Som นิดเดียว
สมนิดเดียว เอาไปเสียสมนิดเดียว สมนิดเดียว
Som i de der.
ไปแม่บอกว่าให้พูดว่าสมนิดเดียว
Som i der.
สมนิดเดียว เปรี้ยวนิดหน่อย
เปรี้ยวนิดหน่อย
Fyrene
เปรี้ยวนิดหน่อย
Bliver lidt
<laughs> เก่งมาก สมนิดเดียว สมปะ
Sur.
สวย ฮะ โอเค ค่ะหลังจากนั้นก็นำราบาบ้ามาล้างทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะคะพี่น้อง ก็จะนำมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ เราจะใช้แค่ประมาณครึ่งกิโลนะคะฟ้าดิเซียพอดีเลย โอเค ประมาณนี้นะ โอเค
Jeg vil også gerne.
จี
Et større stykker må du godt.
Stop จะหั่นชิ้นพอประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้ฉันกินทั้งนั้นเลยเหรอ ค่ะ ก็ใส่น้ำไปในราบาบ้านี้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะพี่น้อง แล้วก็ทำการต้มนะคะ เปิดไฟนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ก็จะมีน้ำตาลวานิลานะคะ พี่น้อง แล้วก็น้ำตาล200กรัมนะคะ น้ำตาลวานิลานี่ใส่ไปเลยนะคะ ใส่มากหอมมากนะคะ โอเค ตอนนี้ก็คือทดลองก่อน2ช้อนชานะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลไปเลยค่ะ เนี่ยคนที่หลบคนนะคะ <laughs> เก่งมากเนี่ย
Det kommer til at være meget godt.
โอเค อ่ะ คน เอาขึ้นไปดูกับเขาด้วยนะ เอาไป ลุ้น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  แซ่บบ้านเนี่ยชิมยัง
แซ่บมาก
แซ่บมาก ชิมแล้วใช่ไหม
แซ่บมากค่ะ
แซ่บมากค่ะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของ ราบาบาคอมพอสเรานี่นะคะพี่น้องจ๋า นี่นะคะพี่น้องจ๋าเสร็จแล้ว ค่ะเราก็จะนำบาบาบ้านะคะมากินกับแพนเค้กนะคะแพนเค้กวันนี้ไม่ได้ทำนะคะพี่น้องเป็นแพนเค้กที่ซื้อเข้ามานะคะประหยัดเวลานะคะ ก็ราดลงไปแบบนี้เลยนะ โอเค โอเค แซ่บปะ
Mm. Mm.
เป็นยังไง มันอร่อยจริงเหรอฝาเปรี้ยวไหม Er det surt lidt?
Mm.
Lidt, men det gode, ikke?
Mm.
Ja. น้องแฟร์กินแต่แพนเค้กนะคะไม่กิน
Der er ikke plads til så meget.
นะไม่เป็นไรก็อยากเอาอันเล็กไม่ใช่เหรออันนี้เอาอันเล็กไม่ใช่เหรออ่ะกินเถอะ สมไหม
นิดเดียว
สมนิดเดียวจับอะไรเนี่ย
Au, au, au.
แซ่บ
ฟายยังไม่รู้จักของแซ่บนะฟายยังไม่รู้จักของแซ่บ ฟายกิน ฟายยังไม่กินเหรอบ้าบ้าเหรอลูก
Nej, jeg elsker ikke rabarber.
หนูไม่กินค่ะหนูกินแต่แพนเค้กค่ะ <laughs> เอากินสิอย่าเล่นอย่าเล่น
Ja, der var det her. Det er til
Tallerken.
นี่ของแม่นะคะ
dig, idiot.
Nå.
ใส่นิดเดียวใส่นิดเดียว
Far, far, hvor er din tallerken?
Jeg skal tisse.
Skal du tisse? Sikker.
Nej, fordi nu tisser jeg.
Nu så rabarber.
Nej.
Jo. Prøv at se her. Prøv at se her, Freja. Jeg lægger lidt på tallerkenen. Bare lidt på tallerkenen, så kan du prøve at dippe i det.
Nej.
Bare lidt.
Okay.
Ja.
อ๋อ
Sådan der.
ฟายลองกินดูมันอร่อยนะ
Så kan du prøve at dyppe i det.
ลูกนะชิมดูชิมดู ชิมดู
Ej, det kan du næsten ikke smage.
ขึ้นหน่อยเถอะ
Ja, så dyp noget mere.
<laughs> ว่าแล้วทำเป็นเล่นตัว ทุกที
Ja, der kan du bare se.
ฟายาเขาก็จะติดนิสัยแบบนี้นะคะพี่น้องถ้าไหน
Ej. Far,
ที่ไม่เคยลองก็จะบอกว่าไม่อยากกินนะคะ
far, prøv at se der. Der. Far, prøv at se. Så bliver det bare brun.
Mm.
<laughs>
Mm.
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 <laughs>
Nå.
Jeg siger bare สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Nå, สวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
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 <laughs>